สวัสดีตอนแลงครับพี่น้อง วันนี้ผมพาพี่น้องลงมามูลคือเก่าครับ กำลังย่างอยู่เนาะครับบ่ทันฮอดท่าเรืออยู่เพราะว่ารถมอไซค์ลงมาได้บ่ฮอดครับ ผมพาพี่น้องมายามมองคือเก่าครับมอง 10กับมอง8ครับใส่ไว้กลางเว็น มื้อนี้อากาศค่อนข้างสิร้อนอบอ้าวแหน่จักหน่อยหนึ่ง ผมว่าปลาน่าจะถืกอยู่นะ ไปลุ้นนำกันเบิ่งพี่น้องว่าจะ มีผลงานให้เบิ่งจักโตบ่ครับ ไปครับไปพ้อกันอยู่มูลพุ่นล่ะครับเทื่อเดียว รุ่น10เซนมั้งครับพี่น้อง10เซน10เซน โอ้ยของอิหยังเนาะบัด ปลาเครื่องตัวใหญ่ๆให้ ยังไข่เด้เนาะ พี่น้องเอ้ย ยังแพงแน่ มาหันให้ห่อให้จังซี่ อันนี้ละมีซีรีส์อยู่โอ้ มาแล้วพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ย ปลาขบครับ โอ้ย โอ้อยู่ ปลาขบครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวงามเลย ประมาณโลกว่าๆเดี๋ยวหาทางออกให้มันก่อน อยู่ ปลาเนื้อดีราคาดีเลยครับ กิโลละ300บ่อยู่แท้ โอ้ยเบิ่งแขวมันพี่น้อง แขวกากซากเลย บายแห้งบ่ได้ครับ โอ้นำหามาดน สิผมเฮ็ดมองเลิกๆ75ตานี่ก็ย้อนว่าเพื่อประคบนี่แหละครับ โอ้ย กัดมือ พอจนได้พอจนได้ประคบประคบ ครับผม มันๆพี่น้อง โอ้ย ไปลุ้นกันต่อครับ ถ้าบ่อีหลีนี่บ่เห็นครับ ปลาพวกนี้ พวกปลาขบ ถ้าบ่จังอีหลีบ่ได้มันดอกครับ ราคาดีพร้อม 300-400 เลย กิโลหนึ่ง ผมเบิ่งแล้วก็น่าจะประมาณเกือบ 2 โลแล้วครับ ปลาตัวนี้ ไปครับ ลุ้น 8 เซ็นนำกันต่อ เรียบร้อยครับ เสร็จสิ้นภารกิจครับพี่น้อง กู้มาหมดแล้ว 8 เซ็นเฮาบ่มีจักโตครับ มี 10 เซ็นมาตัวหนึ่งเนาะ เป็นปลาขบครับ ปลาราคาดีพี่น้อง ก็คลิปนี้ผมจะเอาลงอยู่เด้อ ปกติผมจะบ่เอาลงถ้าได้ส่ำโตสองโตนี่เนาะ แต่ว่ารอบนี้ผมขอเอาลงแหน่ เพราะว่าบ่พ้อหน้าจักเทื่อ <laughs> ปลาราคาแพงครับ ตัวนี้ผมนำหามาโดนแล้ว อยากได้ ปลาขบครับ น้ำหนักก็น่าจะประมาณโลกว่าๆ ครับ ตัวงามเลยเด้ ตัวนี้ก็น่าจะได้เงินเกือบ 500 อยู่เด้ครับพี่น้อง มันๆ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจนำนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ